สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป หลายวันเนาะไม่มี คลิปจะลงครับ ผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เนื่องจากทำงานเนาะนะครับ วันนี้ก็มี คู่ตัวท็อปมาให้รับชมกันนะครับ เป็นงาน กำคอแล้วก็มือสอดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากำคอนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเขาเรียกว่ามือสอดนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นไม้ประดู่เนาะนะครับ สีสันก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับ สองตัวนี้ก็คุณอาทางใต้นะครับ ที่ เป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านเรือนไทยเนาะก็สั่งกันมาบอกว่าเอามินินะครับ ไม่ได้ต้องการยาวมากต้องการติดรถนะครับ ก็ยิง บ้างเป็นบางโอกาสแค่นั้นนะครับ เนื่องจาก คุณอาคนนั้นก็ได้ทำงานเนาะไม่ค่อยจะมีเวลาไปยิงเท่าไหร่นะครับ ผมก็มี2ตัวไม้ชมเนาะกับรูปแบบงานใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ สั่งมาแกะแต่ไม่ให้ลงสีนะครับ ตัวกำคอเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวติดลอกเนาะแต่ลอกผมยังไม่ได้เอามาติดนะครับ แล้วก็เป็น ขาลอกเป็นรูปรถถังแบบนี้นะครับ ผมก็ทำเสร็จตอนเมื่อเช้าๆเนาะนะครับ แล้วก็จะเห็นสิ่งที่แตกต่างกันไปก็คือฝาประกับเซฟตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะคล้ายๆตัวเดิมแต่ไม่เหมือนนะครับ ผมปรับให้มันเหมือนคล้ายๆกับ ปืนคาบศิลานะครับ สมัยก่อนแล้วเนาะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็อีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวโก่งไกอะไรก็ยังเป็นเอกลักษณ์เช่นเดิมครับ เป็นรูปใบไม้นะครับ ตัวไกก็ดัดแปลงกันไปนะครับ นี่นะครับ ลูกสั้นประมาณคืบหนึ่งเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับดู นะครับ นี่นะครับเห็นไหม นะครับ ตัวนี้เป็นลูกสั้นนะครับสำหรับมินินะครับ นะครับผมการใช้งานก็แตกต่างไปแล้วแต่ความชอบนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดเป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างก็คือ ทำไมเชือกที่เราดึงเกาะท้ายลูกดอกอ่ะถึง มันเป็นขุยอ่ะเป็นแบบเขี้ยวตั๊กแตนนะครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ในการเจียนะครับ อย่าเพิ่งเจียแค่ใบหยาบๆนะครับ ท่านต้องไปหาใบ320นะครับ เบอร์นะครับสำหรับเบอร์กระดาษทรายเนาะ เบอร์320มาขัดลบคมอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าการขึ้นยางนั้น เชือกเรานั้นจะผ่านทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงปลายตรงเนี้ย ตรงปลายเงี้ยงตรงนี้อย่าให้คมนะครับเนี่ยเวลาเชือกผ่านปั๊บปั๊บปั๊บ กว่ามันจะมาเข้าไปในนี้นะครับ เชือกเราก็เป็นขุยนะครับ นี่แหละ ทำให้เชือกเราขาดเร็วนะครับ ผมใช้ทำงานในการยิงนั้นผมไม่เคยเปลี่ยนเชือกเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันไม่ขาดนะครับ มีแต่ยางเท่านั้นที่ขาดนะครับ เนื่องจากมันเก่าเนาะก็เป็นไปตามสภาพความร้อนอะไรด้วยอากาศอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็พยายามเจียลบเหลี่ยมอะไรต่างๆนะครับ ให้มันละเอียดนะครับ ยาง เชือกของเรานั้นถึงจะไม่ได้ขาดบ่อยเนาะนะครับก็เจียแค่ให้มันลื่นแค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยเพราะว่าการดึงยางผ่านสองเงี่ยงเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันคมเนี่ยมันก็ทำให้ขาดนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เช่นเดิมนะเป็นร่องโค้งเช่นเดิมลูกดอกนะครับ ผมก็บากเป็นร่องโค้งเช่นเดิมเนาะนะครับ แล้วก็ตัวมือสอดนะครับ ตัวมือสอดตัวนี้ผมออกแบบ การแกะตรงนี้เป็นลูกเล่นเป็นแบบใหม่นะครับผมก็ออกแบบมา ให้มันแหลมเฉี่ยวมาอย่างนี้นะครับ ก็ต่างจากเดิมนะครับแล้วก็ร่องแคปซูล2ร่องนะครับข้างหน้าเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะบากลงที่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะบากออกเนาะ แตกต่างจาก ตัวเดิมนิดนึงนะครับที่ผมเคยทำเนาะนะครับแล้วก็แกะกันลื่นนะครับที่ด้ามเช่นเดิมนะครับแกะกันลื่น นะครับแล้วก็เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมฝาประกับเซฟ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่มันไม่มีแบบเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะครับมันสามารถที่จะให้เรามีความคิดแล้วก็ออกแบบ ไปตามที่เราคิดเนาะนะครับ เป็นไงบ้างครับ รูปแบบฝาเซฟตัวนี้นะครับ นะครับ ที่ทำไมผมถึงทำแบบนี้ผมทำให้มันรองรับ balance กับตัวนี้นะครับ ตัวบ่าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ให้มันเข้ากันนะครับ ก็แล้วแต่นะคนจะมองมุมมองใครมุมมองมันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ปีก50นะครับ แม้แต่รูปแบบของปีกก็ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมรูปแบบของปีกทั้งสองตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ จะคล้ายกันเฉยๆนะครับกำคอก็เป็นอีกอย่างหนึ่งมือสอดก็เป็นอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันตรงไหน ผมจะชี้ให้ดูครับตรงนี้ มือสอดจะมีบ่าตรงนี้ นะครับ อีกช่วงหนึ่งเนาะแต่กำคอไม่มีนะครับเห็นไหมตัวกำคอไม่มีนะครับ ผมไม่อยากให้มันเหมือนกันเนาะแล้วก็ รูใส่ยางตัวนี้ รองรับที่4เห็นไหมแต่ตัวนี้รองรับที่5นะครับ ทุกอย่างจะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้มีพิเศษมาก็คือท้ายนะครับ ตัวท้ายก็มีเช่นกันนะครับ ตัวท้ายก็มีเช่นกันเพราะฉะนั้นวางแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นรอยเนาะเพราะว่ามีสแตนเลส กันไว้นะครับ นี่แหละคือข้อสำคัญที่ ซื้อแพงแต่ก็อยากรักษาก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ส่วน ที่แขวนสายสะพายก็ติดสวยครับก็ยังเป็นรูปใบไม้เช่นเดิมนะครับเพราะว่าผมก็หนีออกจากตรงนี้ไม่ได้เนาะ เพราะคิดอยู่ว่าจะมีอะไรสวยกว่ารูปใบไม้แต่ก็ยังหาไม่เจอนะครับ นี่นะครับ ส่วนลายแกะต่างๆก็ จะทำให้มันเป็นใบไม้ซะส่วนมากนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ลงสีเนาะคุณอาเขาบอกไม่ต้องลงสีแกะเฉยๆนะครับ แต่ส่วนสีดำก็คือลงไปนะครับส่วนตัว มือสอดเนาะลงไปปกตินะครับแต่ตัวนี้ไม่ลงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ขาลอกตัวนี้ ความหนาครับ ของขาลอก ที่ผมตัดแล้วก็เชื่อมเองนะครับ ตัดออกแบบแล้วก็เชื่อมเองดูสแตนเลสนะครับความหนา3 มิลนะครับเห็นไหมนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากนะครับตัวนี้เนาะนะครับ ไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนี้นะครับเวลาใช้งานเนาะ สั้นได้เป็นอย่างดี ก็คือมินินั้นก็คือ สั้นแล้วก็ใส่ยางนิดเดียวนะครับ จะใส่ยางแค่เส้นเดียวรองรับกับลูกสั้นก็จะยิงได้พอดีแค่ระยะไม่ไกลมากนะครับ5-6 เมตรหรือ10 เมตร10 กว่าเมตรประมาณนี้นะครับไม่ได้ยิงไกลไปจนถึง20 หรือ 30 เมตรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า คุณอาแกก็ยิงคลองเล็กๆแกว่านะครับ เดินริมฝั่งก็ยิงได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราทำนั้นก็คือหมายแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ หมายแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ คำคอ มือสอดนะครับ ความสวยงามก็มาแบบแพ็คคู่นะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ ทุกจุดก็ จะใส่รายละเอียดทั้งหมดนะครับทุกจุดเนาะ ซึ่งจะไม่เหมือนกันเลยนะครับมาดูตรงนี้ ตรงนี้คือกันลื่น ที่เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็พับมาข้างล่างเหมือนกันกันรอยเช่นกันนะครับ นี่นะครับ แกะกันลื่นไปที่ตรงนี้เนาะนะครับ ก็โอเคเนาะ นะครับก็จะให้เห็นความแตกต่างแล้วกันนะครับ ที่แขวนสายสะพายก็ยังคงเป็นรูปใบไม้เช่นเดิมครับเหมือนตัว กำคอนะครับผม แล้วก็รูปปีกที่ดูโฉบเฉี่ยวนะครับตัวนี้รองรับยาง 5 คู่นะครับสำหรับตัวมือสอดนะครับที่จริงก็ใส่ไม่ถึงหรอกเนาะนะครับ ใส่อย่างมากก็แค่1เส้น2เส้นประมาณนี้นะครับขี้เกียจขึ้นนะครับ จะใส่ยังไงให้ดูแรงก็คือ ถ้ายางใหญ่ก็ใส่น้อยยางเล็กก็ใส่เยอะแค่นั้นเองนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวางแล้วก็ให้เห็นความสวยงามเนาะทั้งสองด้ามนะครับ วันนี้ก็มืดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะกว่าจะเลิกงานได้ก็ เย็นมากนะครับ นี่นะครับก็มารับชมกันเลยเนาะนะครับ เป็น สองด้ามนะครับ ที่เป็นไซส์แบบ มินิมินินะครับทำให้การใช้งานนั้นคล่องแคล่วกว่าเดิมนะครับ ในการใช้งานแบบรวดเร็วเนาะเพราะว่า เล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็น้ำหนักนั้นเบานะครับ นะครับ ส่วนตัวของไม้ประดู่นั้นก็จะสีแตกต่างกันไปเนาะนะครับ จะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับบางอันสีอ่อนบางอันสีเข้มบางอัน เข้มน้อยเข้มมากนะครับก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับ สำหรับงานเนาะนะครับ นะครับตัวหนึ่งก็จะติดรอกนะครับตัวกำคอแต่อีกตัวไม่ได้ติดนะครับ ก็โอเคแล้วกันเนาะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับ ก็ได้รับชมกันนะครับหากชื่นชอบก็ กดไลค์นะครับหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะได้ มีอะไรก็จะได้ถามกันในนั้นก็ได้นะครับ นะครับ ก็ที่ห่างหายไปสักพักนี้ก็ทำงานอยู่นะแล้วก็ อยู่ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็ตากข้าวนะครับ ตากข้าวเก็บข้าวนะครับช่วงพายุด้วยนะครับ ตากพอฝนลงมาก็ไปเก็บนะครับ พอแดดออกก็ผึ่งนะครับ นั่นเลยครับ มันทำให้เป็นอุปสรรคเนาะ แต่ก็ ทำไว้กินนะครับตลอดปีนั่นแหละครับ ปีที่แล้วก็ยังเหลือนะครับเหลือประมาณ 6-7 กระสอบเนาะนะครับไม่ได้ขายนะครับ สำหรับตัวข้าวเองนะครับส่วนมากที่นี่ก็จะทำ ข้าวเหนียวนะครับส่วนมากเนาะนะครับก็จะกินข้าวเหนียวกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากจะรับชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงก็กด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งนั่นเลยครับมันจะได้แจ้งเตือนเนาะนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบในงานหน้าไม้ยิงปลานะครับของช่างเมืองชัยเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกท่านแล้วกันเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม